ภิกษุทั้งหลาย พวกเธอทั้งหลายจงมีสติและสัมปชัญญะรอคอยการทำกาละ นี้เป็นอนุสาสนีของเราสำหรับพวกเธอทั้งหลาย มีสติรอคอยการตาย นะ นั้นพระเจ้าตรัสไปเลย ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุพึงเป็นผู้มีสติมีสัมปชัญญะ เมื่อรอคอยการทำกาละ กาละคือตาย นี้เป็นอนุสาสนีของเราสำหรับพวกเธอทั้งหลาย โยมทำแค่นี้ และมีสติทำอย่างไร พระองค์ก็สอนสติปัฏฐานสี่ นะเห็นกายในกาย เห็นเวทนาในเวทนา เห็นจิตในจิต เห็นธรรมในธรรม สติปัฏฐานสี่พระองค์อธิบายด้วยอะไร ด้วยอานาปานสติ นอนรู้ลมหายใจเข้าออก ดังนั้นก่อนตายรู้ลมหายใจเข้าออกไว้ แค่นั้นเอง เข้าถึงนิพพานได้ นะ วิธีง่ายๆอย่างเนี้ย ถ้าเราไม่รู้เราก็มัวไปนึกถึงคุณพ่อคุณ